สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแชร์คลิปเข้าครัวกับน้องมะลินะคะ พอดีที่บ้านมีกล้วยหอมที่สุกมากแล้วไม่รู้จะเอาไปทำอะไร เดี๋ยวจะพาน้องทำเค้กกล้วยหอมนะคะ อันนี้เป็นครั้งแรกที่น้องทำน้องทำเค้กกล้วยหอมด้วย ก็การการพาลูกเข้าครัวนะคะ มีประโยชน์คือลูกจะได้สัมผัสอาหาร เรียนรู้ว่าวัตถุดิบต่างๆ มีอะไรบ้าง ได้ทั้งคำศัพท์ ได้ทั้ง sensory play นะคะ เขาจะได้จับอาหารเองด้วยมือของเขา บางทีก็หยิบเข้าปากอ่ะ taste รส taste รสชาติของอาหารแต่ละอย่าง แล้วก็ได้มีกิจกรรมทำร่วมกันกับพ่อแม่ด้วยนะคะ มีการคุยกัน แล้วก็จะได้เรียนรู้ว่าอะไรทำยังไง อะไรมีไว้ทำทำอะไร ที่สำคัญเลยคือคุณพ่อคุณแม่ต้องเตรียมวัตถุดิบไว้ให้วัตถุดิบไว้ให้เรียบร้อยนะคะ คือชั่งตวงมาให้เรียบร้อย เพราะว่าถ้าทำไปแล้วก็ชั่งไปตวงไปอาจจะวุ่นวายฉุกละหุก เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวัตถุดิบมีอะไรบ้าง
We will need one large egg,
ไข่ไก่เบอร์ใหญ่หนึ่งใบค่ะ
three large ripe bananas,
กล้วยที่สุกแล้วสามลูกค่ะ
half a cup full-fat yogurt,
โยเกิร์ตที่มีไขมันสูงครึ่งถ้วยค่ะ
a quarter cup honey,
น้ำผึ้งหนึ่งส่วนสี่ถ้วยค่ะ
three tablespoons avocado oil,
น้ำมันอะโวคาโดสามช้อนโต๊ะค่ะ
one teaspoon vanilla extract,
สารสกัดจากวานิลลาหนึ่งช้อนชาค่ะ
one teaspoon baking powder,
ผงฟูหนึ่งช้อนชาค่ะ
half a teaspoon baking soda,
เบกกิ้งโซดาครึ่งช้อนชาค่ะ
a quarter teaspoon salt,
เกลือหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ
one and a third cups flour.
แป้งหนึ่งถ้วยกับอีกหนึ่งส่วนสามถ้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าทำยังไง สวัสดีค่ะ มาทำมัฟฟินกันนะคะ ก่อนอื่น ปอกกล้วยก่อนลูก ปอกกล้วย
Oh, oh, sorry.
เอากล้วยใส่ นี่
You gotta peel the banana and put three put three bananas inside the bowl.
Let's peel the banana. Yeah, peel them. Peel. ปอกลูกปอกกล้วย เอากล้วยใส่นี่ เอากล้วยใส่ถ้วยไว้นะคะ เอากล้วยกล้วยใส่ถ้วยเอา
Not the banana peel.
กล้วยใส่ถ้วยอ่าเอานี้ให้
There you go.
daddy ทิ้ง
Peel. Hold it down.
อันนี้ทิ้งค่ะ เอากล้วยมาใส่
Here, how about that? Here. Mm. Oh. Oh. I'll trade you. I'll take the banana peel, you take that.
อีกลูกหนึ่งนะคะ
One more. Four. Oh. Oh. Uh-uh.
อันนี้เดี๋ยวนี้ไปทิ้งลูก อันนี้อันนี้อันนี้เดี๋ยวไปทิ้ง เอากล้วยมาใส่
Oh, I'll take these. You wanna put that in there?
มาใส่ค่ะ
Put that in the bowl.
เนี่ยโบ
Now we need our potato masher. Oh yeah.
Smash บดบด Smash. Can you ask Papa for help? Papa help?
Do you wanna, do you need help?
Papa help? Papa help?
You ready? Hands on.
Two hands. Two hands. Two hands.
Okay, two hands. Again, two hands.
Come on.
You wanna help me?
เอาไข่ใส่ Let's put egg in there. You can leave it in there. Egg I ไข่ลูก
I don't know. I'm gonna let you do the egg with me.
ไข่ Egg จับมือแม่ไว้นะ จับมือแม่ไว้นะ อ่ะ ต่อไข่ค่ะ สองมือลูก โอ้ ขอบคุณค่ะ โอ้เปลือกไข่ Now you can smash with that.
You got one in there. Here, some more. Let go. Let, right, let's, we have to lift up. Ready? Put your hands on. Push down, lift up, lift up. Push down.
Up and down.
Down.
Up and down.
You know how it goes up and down?
Smash. Smash. Yeah, hold it here. Smash.
There we go.
Smash.
Are we done?
A little bit more.
Okay, a little more. Mom says a little bit more.
A little bit more. The total thing is blocking her face totally.
Hmm.
Hmm?
Good.
Yeah, yeah.
Hold on. Just
You wanna hold it? Okay, done. Let's add baking soda,
put that in.
baking powder, baking powder,
Okay. Baking soda.
baking soda, salt,
Salt.
เกลือ salt, put it in.
Mmm.
Olive oil. Hmm? Or not, yep. Oh, it was avocado oil.
Yeah.
น้ำมัน น้ำมันอะโวคาโด อย่างนี้ลูก
Put some vanilla.
Vanilla extract. อืม น้ำผึ้งลูกน้ำผึ้ง เอาน้ำผึ้งใส่
Hold on, not yet.
ใส่น้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งโอ้
Oh.
ใส่หมดเลย เดี๋ยวก่อนลูกยังไม่หมด ใส่น้ำผึ้งให้หมดก่อน อันนี้โยเกิร์ต โยเกิร์ต อ่า โยเกิร์ต push Is he sitting about it?
Yeah.
โยเกิร์ต คนคนคนแม่ช่วยไปลูกอันนี้อันนี้เอานี้ให้แม่เดี๋ยวแม่เอานี้ให้ นี่ค่ะ คนเลยค่ะ คนค่ะ คน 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 คน
Stir. Mix, mix, mix. Mix, mix, mix.
Stir คน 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 ใส่แป้งนะคะ ใส่แป้ง อ่ะ มารีใส่แป้ง ใส่แป้งโอ้ใส่แป้งให้หมดเลย แล้วก็คนใหม่ค่ะ คน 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 คน
Stir the flour into the batter. Mix, mix, mix.
คนคน คนมารีจับอย่างนี้ดีกว่าอ่ะอ่าคน คน คน เริ่มจะหนาขึ้น เริ่มจะคนยากเดี๋ยวแม่คนให้ คน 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 เนี่ย
Mm-hmm. Looks good, doesn't it?
stir หอมไหมลูก หอมไหม Does it smell good?
It smells like banana.
It smells good.
Done.
อ๋อเสร็จแล้วเหรอลูกอ่ะ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเอามาใส่ใส่ฟอร์มกัน อันนี้เสร็จแล้วลูก เอามาใส่นี่นะ มาริเอานี้ใส่ในฟอร์มได้ไหม ใส่อ่ะ อันนี้เป็นซิลิโคนนะคะ ถ้าบ้านไหนไม่มีใช้เป็นแบบ กระดาษก็ได้ค่ะ
One at a time, Jasmine. Yeah. There we go.
หรือว่าถ้าไม่มี ก็
One at a time.
ใช้น้ำมันทาเอาก็ได้ค่ะ อันเดียวลูกทีละอันทีละอัน ทีละอัน
Hmm. Almost. Oh, there we go.
ให้แม่ช่วยไหมคะเอาแม่แม่ช่วยมา สีน้ำเงิน That's
Mm-hmm.
blue.
Yellow.
Yellow.
Mm.
Orange.
Uh.
Orange.
Another orange.
Green.
Green.
Orange.
Orange.
Yellow.
Yellow.
สีเหลือง สีน้ำเงิน
Blue. And red.
สีแดง
Okay.
อืม
Oh, leave them in there.
เอาไว้สิลูกเดี๋ยวตักใส่ อ่ะมาลิมืออยู่นี่นะ เรามาตักใส่กันมาลิตักใส่ ตักนะคะ
Mm.
เดี๋ยวมาตักใส่ฟองกันนะคะ ใส่เข้าไป ไม่ต้องเต็มนะคะ ประมาณสามส่วนสี่ก็พอ เพราะเดี๋ยวตอนเราอบมันก็จะฟูขึ้นมาอีก อ่า อ่ะใส่ลูกใส่ ใส่ลูก อืม
Mm-hmm. We're gonna fill them all up.
อ่า เดี๋ยวใส่ เดี๋ยวใส่ให้หมดเลย
One.
เดี๋ยวใส่ให้หมดเลยค่ะ
Two.
อือฮึใส่ไหนนะ อีกอันนึงนะ สีแดง ใส่ไปเรื่อยๆอ่ะฮะ ใส่ ใส่ไปค่ะ ใส่นี้อีกนิดนึง ใส่นี้อีกนิดนึง อ่ะแล้วใส่สีส้มด้วย ใส่สีส้มด้วยนิดนึง Can you turn please? อ่ะสีส้มอีกอันนึงมันนี้จับช้อนดีๆลูก จับช้อนดีๆลูก
จับ
จับดีๆอ่ะจับดีๆจับ อันนี้อ่ะ จับดีๆ จับดีๆ จับแน่ จับแน่แม่แม่ช่วย
Papa.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูก
No.
เดี๋ยวลูก อ่า เดี๋ยวลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราต้องใส่นี้ให้ครบก่อน ยังเหลือแป้งอยู่เลยเห็นไหมคะ ยังเหลือแป้งอยู่เลย
Hmm?
นี่ไง ยังเหลือแป้งอยู่เลย
Better fill them all up.
ยังเหลือแป้งอยู่เลย เห็นไหมคะ
แม่
ขา
แม่ done.
ยังไม่เสร็จลูกเหลือ
Mm-mm.
อีกสี่อันเห็นไหมคะ
Not done yet.
เหลือ อีก สี่อัน
You've got to fill them all up. We're not done yet. We have to use up all the batter. Leave this here.
เห็นไหมคะ
Watch out.
เดี๋ยวนะลูกนะ ใส่ให้ครบทุกอัน แล้วเดี๋ยวเราไปอบกัน เดี๋ยวเราเอาไปอบกันนะคะ น่ากินไหมคะมะลิ มะลิชอบกินกล้วยไหมคะ
Mm-mm.
หอมใช่ไหม กลิ่นหอมใช่ไหมคะ กลิ่นหอมจากกล้วยแล้วก็วานิลลา จะหมดแล้วลูก จะหมดแล้ว ทำออกมาได้ประมาณสิบสองอันนะคะ ได้สิบสองอัน
Mm-hmm. Mm.
หมดแล้วลูก หมดแล้ว คราวนี้เราก็เอาไปอบนะคะ สาม อบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเก้าสิบ องศา ยี่สิบสอง นาทีนะคะ เดี๋ยวออกมาเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ Let's put it in the oven. ไปเอาไปอบเนี่ยไปอบนะคะ ใส่ไปแล้วเรามาตั้งเวลากันลูก ยี่สิบสอง นาที สำหรับเด็กนะคะ เขาคนที่ยังไม่รู้เวลาเด็กที่ยังไม่รู้เวลาใช้แบบนี้นะคะ เขาจะรู้ว่า พอสีแดงหมดปุ๊บ มันก็จะดังก็คือหมดเวลาแล้ว ยี่สิบสอง นาทีนะคะ เดี๋ยวรอนะลูก สีแดงหมดแสดงว่าขนมเสร็จแล้วโอเคไหมคะ ผ่านไปแล้วนะคะ ยี่สิบสอง นาที ก็จะได้มาเป็นแบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราวางไว้ให้เย็นก่อนนะคะ สักห้านาที แล้วค่อยเอาออกจาก จากฟอร์มนะคะ แล้วก็วางไว้ปล่อยให้เย็นค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวลองมาชิมดูว่าเป็นยังไงบ้าง
Here we go.
Mal probieren. Mal probieren. อ่ะ ลองกินดูสิ Banana muffin.
Hmm?
เดี๋ยวไป เข้ามา อืม
Jasmine.
อร่อย
Can I try a piece? Hmm? Hmm?
หอมด้วย อ่ะ ดมดู ดมดูเร็ว ลองดู
Yum.
อร่อย
Come try it.
ลองกินดู จะมาไปสิ ลองกินดูสิ หอม อร่อยดี
Actually, take a bite, Jasmine. Try this piece. It's smaller.
It's not that bad.
What?
Yeah, bite. Um.
What?
Yeah, bite. Mm.
Uh.
Hm? Jetzt bist du dran. Um. Mama beißt. Du beißt. Jasmine will nicht beißen. หืมไม่กินหรอแม่กินนะ อืม มาลิกิน Jasmine beißt. อืม อืม Banana. อือหือ Bite. It's okay. Can I have a tissue, please? อืม อร่อย อืมอร่อยไหมคะ Gut Schmeckt อืมอืม yummy yummy เนี่ย yummy Can you say bye bye? You say bye bye. You can eat. เดี๋ยวเราไปกินกันต่อ
Goodbye.
bye bye หน่อยค่ะ bye bye สวัสดีค่ะหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะเอาวางก่อนไหมคะ เอาวางก่อน สวัสดีค่ะ หนูกินได้ต่อ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ